องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโกรับมอบเตาอั้งโล่จักรยานสูบน้ำและเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์จากสำนักงานพลังงานจังหวัดมหาสารคามเพื่อให้ประชาชนและกลุ่มอาชีพในตำบลหนองโกยืมใช้ในกิจกรรมของกลุ่มอาชีพและชุมชนเพื่อประโยชน์สาธารณะค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโกจัดโครงการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานในครัวเรือนเพื่ออนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมซึ่งมีการเผยแพร่ความรู้ปลูกจิตสำนึกผนึกกำลังอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมเพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์จังหวัดที่ 4 ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนสู่สังคมรู้รักสามัคคีเทิดทูนสถาบันของชาติเอื้ออาทรและสมานฉันท์ยุทธศาสตร์การพัฒนาเขตจังหวัดที่ 2 การสร้างความเข้มแข็งของสังคมและชุมชนในท้องถิ่นยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณภาพชีวิตแผนสร้างความเข้มแข็งของชุมชนตามแผนพัฒนาท้องถิ่นพุทธศักราช 2561 ถึง 2565 โดยการจัดกิจกรรมดังกล่าวได้มีการอบรมให้ความรู้กับประชาชนให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องด้านการอนุรักษ์พลังงานและเทคโนโลยีพลังงานทดแทนและสามารถนำไปปฏิบัติได้รวมทั้งเกิดความรู้สร้างประสบการณ์ด้านพลังงานในการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีพลังงานทดแทนลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานในครัวเรือนนำพลังงานที่มีในชุมชนมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพโอกาสนี้สำนักงานพลังงานจังหวัดมหาสารคามได้มอบเตาอั้งโล่หรือเตาประหยัดพลังงานจักรยานสูบน้ำและเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ให้แก่ชุมชนและประชาชนเพื่อนำไปใช้ในครัวเรือนและกลุ่มอาชีพเพื่อให้เกิดประโยชน์กับชุมชนพร้อมแนะนำวิธีการใช้และต่อยอดถึงการผลิตใช้ในชุมชนของตำบลหนองโกเพื่อให้ประชาชนและกลุ่มอาชีพในตำบลหนองโกได้ยืมใช้ในกิจกรรมของกลุ่มอาชีพและชุมชนเพื่อประโยชน์สาธารณะต่อไปค่ะ